สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้ายเช่นเคยนะคะวันนี้นำเสนอหัวใจรักร้ายจากบทประพันธ์ของ tayida grand วันนี้เข้าสู่ตอนที่สามสิบเก้าแล้วค่ะใกล้จะจบแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ หัวใจรักร้ายตอนที่สามสิบเก้าวันพักผ่อนแน่เหรอ รถคันที่พงศธรให้คนขับจากอิมเพรสขับไปที่รีสอร์ทของอติการนั้นเป็นรถคันใหญ่ที่ค่อนข้างนั่งสบายมีความส่วนตัวมากทีเดียวสามารถปิดกั้นการสนทนาระหว่างคนที่เบาะหลังกับคนขับรถแค่กดกั้นปิดกระจกสีทึบๆนั้นดีกว่านั้นมันกันกระสุนทั้งคันเรื่องนี้เขาเพิ่งถูกแม็กซ์เวลล์กำชับมาให้ระวังตัวแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่มีผลอะไรแต่กับลินลานั้นเขาไม่ต้องการที่จะเสี่ยงอะไรแบบนั้นอีกแล้ว แค่คิดไปถึงเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลนั้นทีไรหัวใจของเขาเหมือนจะขาดลงให้ได้ถ้าเลือกได้เขาคงจับลินลาใส่ตู้เซฟส่วนตัวที่ไม่มีใครรู้รหัส ขังเธอไว้ในนั้นยามที่เขาไม่อยู่เขาคิดไปพลางถอนหายใจตัวเองนั้นฟุ้งซ่านไปไกลขนาดนั้นละ นอนแค่สองคืนเองทำไมเอาอะไรมาตั้งเยอะแยะไปหมดแบบนี้คะ ก็คุณทานอาหารยากนี่นะช่วงนี้ผมกลัวเรื่องสุขภาพคุณจะมีปัญหาอีกอะ ไปพักผ่อนยังจะมาบังคับเรื่องเมนูอาหารอีกหรือไงคะคุณทำให้ฉันบ้านะคะ หญิงสาวบ่นด้วยท่าทีรำคาญแต่เขาไม่ใส่ใจนักได้แต่มองดวงหน้าที่ซุกอยู่นั่นอย่างสงสัยเธอง่วงอะไรนักหนาในเมื่อนอนตื่นสายหนำซ้ำขึ้นนอนแต่หัวค่ำทั้งที่ปกติแล้วลินลาเป็นคนนอนดึก อะไรคะ ผมแปลกใจนี่นาคุณนอนเยอะไปแล้วนะหมู่นี้ ก็คนมันง่วงนี่คะอย่าเรื่องมากได้ไหมน่ารำคาญนะคะแบบนี้ คุณท้องแน่ๆลินลาผมคิดว่า หยุดเพ้อเจ้อได้แล้วค่ะเงียบไปเลยนะคะฉันจะนอน พงศธรส่ายหน้าไปมากับคำสั่งเอาแต่ใจของเธอเขาก็อดไม่ได้ที่จะรั้งตัวเธอให้เอนนอนกับตักของเขารถแล่นไปสู่เส้นทางนอกตัวเมืองในที่สุดชายหนุ่มนั่งเงียบทอดสายตามองทิวทัศน์สองข้างทางอย่างผ่านๆเขาคิดไปถึงเรื่องการตายของริกแกนสันขึ้นมาวูบหนึ่งอดจะตั้งคำถามไม่ได้ ริกเสียชีวิตแล้วแน่หรอเขารู้ว่าโรแลนด์ได้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของริกกับศพที่ตายจากการตกเฮลิคอปเตอร์นั่นผลชันสูตรศพก็ตรงกันแต่ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าริกยังอยู่ไม่ไกลจากเขาเลย ไม่รู้สิความคิดนี้ทำให้พงศธรไม่เป็นสุขนักกลุ่มแมคคานี่ที่เตชัดกำลังร่วมงานด้วยนั่นก็เช่นกันเตชัดบอกว่าลิลลี่มาจากคนกลุ่มนี้ความหมายมันอาจจะเป็นไปได้ในทางที่ว่ากลุ่มแมคคานี่นั้นเป็นญาติของหล่อนไม่ก็เกี่ยวพันกันในทางใดทางหนึ่ง เสียงมือถือที่ดังปลุกให้ชายหนุ่มหลุดจากห้วงความคิดได้เขาดูเบอร์ที่โชว์ขึ้นบนจอนั้นอย่างนึกแปลกใจ ว่าไงพึ่ง ค่ะช่วยฉันด้วยค่ะ เกิดอะไรขึ้นพึ่งแล้วคุณอยู่ไหน เอกจับตัวฉันไว้เขารู้เรื่องที่ริกแกรนสันตายเขาหาว่าคุณเป็นคนฆ่าริกฉันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคะเขาไม่ยอมปล่อยฉันหาว่าฉันจงใจหนีฉันโดนขัง เสียงร้องไห้ที่ปะปนกับความหวาดกลัวนั้นทำให้พงศธรต้องนิ่วหน้า ดูเหมือนโทรศัพท์ทางปลายสายจะถูกเปลี่ยนมือไปแล้วชายหนุ่มอดขมวดคิ้วไม่ได้เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะนั่นดังมากระทบโสตประสาทของเขาชัดเจน แปลกใจใช่ไหมคะที่ฉันกลับมาจำอะไรได้เออดูเหมือนพ่อนายจะมือตกไปเยอะนะเพื่อนรัก แล้วนี่หมายความว่าไงเอกนายจับพึ่งไปทำไม ฉันแค่รำคาญยายนี่ทำงานอะไรไม่สำเร็จสักอย่างฉันเสียเวลากับเธอมานานแล้ว เอกพงศ์ตอบอย่างเย็นชางั้นก็ปล่อยเธอไปซะ พูดแบบนี้เหมือนห่วงใยหล่อนนะ พึ่งเป็นเพื่อนเรานะเอก ฉันไม่เคยนับว่าเป็นเพื่อนยายนี่ทำทุกอย่างเพื่อเงินเท่านั้น แต่เธอรักนายรักมาตลอดนั่นล่ะมีแต่นายที่ไม่เคยเห็นค่า คืนลินลามาให้ฉันซะถ้าอยากให้พึ่งรอดแล้วก็ เอกอย่าทำแบบนั้นเลยนายก็รู้ว่าฉันไม่มีทางแลกอะไรกับลินลาได้ลินลาคือชีวิตของฉันและถ้านายรู้เรื่องริกนายต้องรู้ว่าฉันโมโหร้ายแค่ไหนฉันไม่ได้อยากเป็นฆาตกรนะเพื่อนเราตกลงกันได้แน่ถ้านายเข้าใจและยอมรับความจริง ความจริงนรกอะไรคะนายพลากลินลาไปจากฉันสิบกว่าปีมาแล้วพอกันทีฉันจะจัดการยายนี่ก่อนคนแรกจากนั้นก็คนในบ้านแกลนทั้งหมดเลยไม่มีริกก็จริงแต่ฉันได้ตัวยามาแล้วงานง่ายๆแค่นี้ฉันสานต่อเองได้เตรียมตัวพบกับหายนะได้เลยค่ะ พงศธรนิ่งงันเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของพิมพศรที่ขาดหายไปกับบทสนทนานั้นในที่สุด เขาขบปากตัวเองเบาๆก่อนจะเห็นได้ว่าหญิงสาวลืมตามองเขาผ่านปลายคางนั่น เอกทำอะไรล่ะเขาขู่คุณอะไรอีกได้ยินเหมือนเกี่ยวกับพึ่งด้วย ชายหนุ่มถอนหายใจก่อนจะทำท่าให้เธอเงียบลง ขอผมคุยกับแม็กซ์สักครู่นะลินลาวิลินลาผุดลุกจากท่านอนกวาดสายตามองเขาอย่างเต็มไปด้วยความอยากรู้ แม็กฉันคิดว่านายว่างพอที่จะจัดการเรื่องนี้ไม่แคสเลอร์เพิ่งโดนฉันเฉ่งไปเมื่อคราวก่อนหมอนั่นยังไม่กลับจากพักร้อน ให้ตามแม็กกี้มารับงานนี้ที เอกพงษ์จับน้ำผึ้งไปฉันไม่แน่ใจว่าอยู่บ้านหลังเก่าของมันหรือเปล่าไม่รู้สิฉันไม่ได้สนใจเรื่องฮีจินน้ำผึ้งก็เป็นเพื่อนคนหนึ่ง ฉันไม่อยากให้เธอตายโดยที่พอยังมีทางช่วยได้นะ ได้ยินเสียงแม็กเวลตอบกลับมาด้วยความรำคาญว่านายนี่มันใจดีผิดมนุษย์จริงๆนะคะเขาวางสายจากแม็กซ์เวลก็สบตากับวิลินลาซึ่งจ้องมองเขาด้วยสายตาคำถาม เอกต้องการให้ผมยอมปล่อยคุณไปเขารักคุณแต่ตอนนี้เขาจะทำร้ายพึ่งอาจจะฆ่าเธอเขาขู่จะกำจัดคนตระกูลแกลนทุกคนดูเหมือนเขาได้ตัวยาบางอย่างมา อาจจะมาจากริกมันอาจเป็นงานวิจัยที่ริกเพิ่งทำสำเร็จนั่นน่ะ แล้วแล้วมันเกี่ยวกับฉันตรงไหนคะฉันไม่ได้รักหมอนั่นนะมันบ้าไปแล้วจะฆ่าคนเนี่ยนะให้ตายเขาจะฆ่าน้ำผึ้งทำไมในเมื่อเขากับน้ำผึ้งเข้าขากันดีออกอย่างนั้นวางแผนร่วมกันทำลายชื่อเสียงฉันมาตั้งแต่เรียนปีสอง ชายหนุ่มอึ้งเมื่อเห็นเธอพูดออกมาด้วยสีหน้าพลั่นพรึง แล้วเขาจะฆ่าคนตระกูลแกลนทำไมและนี่มันเกี่ยวกับงานวิจัยของริกตรงไหนคะ ผมไม่รู้ คุณต้องรู้สิคะเอกจะแค้นคุณทำไมในเมื่อต่อให้ไม่มีคุณฉันก็ไม่มีทางรักเขาอยู่แล้วฉันเกลียดเขาจะแย่ผู้ชายเลวๆแบบนั้นใครจะรักลง ผมรู้แค่ว่าเขาโกรธเรื่องที่เขาปล้ำคุณไม่สำเร็จคราวนั้นตอนปีสองเป็นเพราะผมช่วยคุณไว้แล้วก็ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส ค่ะอย่าพูดเหมือนรู้สึกผิดแบบนี้สิคะ เรื่องนี้มันเป็นเหมือนฝันร้ายของฉันเลยนะฉันถูกน้ำผึ้งหลอกให้ดื่มเครื่องดื่มที่มียานอนหลับผสมอยู่ ฉันรู้ตัวก็ตอนที่ง่วงมากและถูกเอกพาเข้าห้อง นั่นพอเจอคุณในรถคืนนั้นฉันแน่ใจว่าฉันรอด ฉันดีใจมากนะคะจากนั้นมาฉันก็กลัวมากกับการดื่มเครื่องดื่มหรือผู้ชายที่เข้ามาหาฉันฉันต้องระวังแทบตายผู้ชายพวกนั้นเหมือนปีศาจร้ายฉันกลัวไปหมดไม่กล้าที่จะมีแฟนสักคนด้วยซ้ำ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกพอใจที่เธอมองเขาด้วยสายตาแห่งความยินดีและซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำลงไปนั่น แต่ก็ไม่เคยเข็ดเสียทีคุณเกือบเสร็จไอ้นักร้องนั่นไปแล้วแต่คุณก็ช่วยฉันไว้นี่นา นั่นสิแต่เรื่องของเอกเขาทำเกินไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะเลี่ยงการปะทะได้จริงสิเขาพูดถึงยาที่ริกแกนสันวิจัยนั่นไม่แน่ว่าจะเป็นของ ผมขอโทรหาเควินก่อนนะเขาเลื่อนหาเบอร์ของน้องชายอีกครั้งขณะที่แขนข้างหนึ่งกอดร่างเธอไว้แน่น ฉันอยากรู้ยาที่นายได้มาจากกลุ่มแกลนสันที่โรแลนด์ส่งตัวอย่างมาให้คราวก่อนนายจัดการไปถึงไหนแล้วเควินเขาเอ่ยถามน้องชายสบตาที่หวั่นไหวของภรรยาอยากปลอบใจไปที ดีมากเควินเพื่อนฉันมันคงคิดว่ามันพร้อมสำหรับลุยงานนี้ขอบใจมากเควินฉันติดหนี้นายนะ เสียงของเควินบ่นพึมพำในลำคอก่อนจะวางสายไป เอกได้ยาบางอย่างมาจากริกเป็นยาจากห้องวิจัยของแกลนสันที่เชอร์โนบิลพวกเขาวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์ที่มีพลังเร้นลับอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าคนธรรมดานั่นริกพยายามหาตัวอย่างเลือดของพวกเราคนในตระกูลแกลนเขาได้แค่บางอย่างไปเท่านั้นหนึ่งในนั้นคือตัวอย่างเลือดของมาร์คดูเหมือนจะเป็นตอนที่เขาถูกยิงที่ไทเป วิลินลาอุทานอยู่ในลำคอเสียงเบาท่าทางตระหนก แล้วยังไงคะหรือว่าเอกมียาพิษที่แบบว่าฆ่าพวกแกลนได้ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่เควินได้ยาแก้พิษเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้เอกคงคาดไม่ถึงเหมือนกันเอกไม่รู้หรอกว่าโรแลนด์ทำอะไรได้บ้างผมไม่อยากให้โรแลนด์ได้เจอเขาไม่งั้นแล้วก็ ค่ะนี่หมายความว่า เรื่องนี้โรแลนด์จะจัดการเอง ผมขอร้องแม็กแล้วว่าอย่าทำอะไรเอก แต่สำหรับโรแลนด์ผมไม่แน่ใจ คุณก็เห็นว่าโรแลนด์เขาระห่ำแค่ไหน คราวก่อนก็ทำให้โรมเละเทะไปทั้งโรงแรม ป่านนี้ไม่รู้ว่าซ่อมเสร็จหรือยังด้วยซ้ำ เธอซุกหน้ากับอกกว้างราวกับตกอยู่ในความหวาดกลัว ฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกคุณต้องถูกพวกแกลนสันหมายหัวด้วย มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วลินลา นี่ไม่ใช่เพราะคุณ แต่เรื่องที่เอกทำนี่เขาทำเพราะเขารักคุณ ผมเข้าใจเขาดี ผมเองก็เคยเป็นเหมือนเขา ผมรักคุณโดยไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่คุณจะรักผมบ้าง จนถึงตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับผม เคยรักผมบ้างหรือเปล่า เหมือนเขาเห็นสองแก้มนั้นของเธอเรื่อสีขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินท้ายประโยคนี้จากเขา พร้อมสายตาที่ดูเต็มไปด้วยความคาดหวังของคนถาม ฉันรักคุณ รักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ไม่รู้ตัวหรือไงคะ คุณน่ารักจะตายไป ฉันชอบผมสีน้ำตาลอ่อนกับแววตาสีนี้ แม้มันจะกระด้างเย็นชาใส่ฉันตลอดเวลาเลยก็เถอะ ฉันอิจฉาผึ้งที่ได้ยืนอยู่ข้างๆคุณทุกครั้ง ไม่ว่ามีงานอะไรในมหาวิทยาลัย ฉันอยากไปยืนตรงนั้นบ้าง แต่ก็ไม่เคยเลย คุณไม่เคยให้โอกาสฉันแบบนั้น ไม่เคยมองฉันด้วยสายตาแบบว่าผู้ชายคนอื่นเขามองฉัน ทุกครั้งที่ฉันเห็นแววตาของคุณ ฉันเจ็บปวดทุกครั้ง และมันก็ไม่หาย มันทำให้ฉันอยากไปอยู่ไกลๆไม่ต้องเจอคุณ หญิงสาวพูดไม่จบ พอน้ำตาร่วงรินไหลลงมาเป็นสายร่วงพูอาบสองแก้มสองข้างราวกับสายฝนจนเขาอึ้งไปนาน โหลินลา เขาอุทานออกมาเสียงสั่นพล่าไปหมด มันเต็มไปด้วยความยินดีจนยากจะข่มใจไว้ได้ เขากอดเธอไว้แน่น ก่อนจะบดจูบที่ปากอิ่มนั้นเนิ่นนานทีเดียว ผมรักคุณ รักมาตลอดเลย โถลินลา ผมไม่เคยรู้เลย ผมโง่มาก ผมเอาแต่โทษตัวเอง เรื่องที่ทำให้คุณเสียเวลาเรียนไปตั้งสองปีนั่น เรื่องที่ทำให้คุณต้องกลายเป็นผักไปตั้งแปดเดือน เรื่องที่แม็กคอยขู่ผมไว้ตลอดนั่น ผมพยายามอยู่ห่างๆคุณ ผมไม่อยากเจ็บปวดใจอีก ผมทรมานใจมากที่เห็นคุณกับผู้ชายพวกนั้น ผมพยายามทำเป็นไม่แคร์ก็จริง แต่จริงๆแล้วผมแคร์คุณ ผมห่วงคุณ ผมรักคุณ ทูลหัว ผมรักคุณลินลา เขาสารภาพเสียงอ่อนหวานพร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายแห่งความสุขฉายชัดเจนแบบไม่รู้ตัว ฉัน ฉันคิดว่าคุณแค่พูดเล่น ไม่ ผมพูดจริง ผมพยายามบอกคุณแล้ว แต่คุณไม่เคยสนใจ ก็มันไม่น่าเชื่อ คุณเกลียดฉันมาเป็นสิบปี จู่ๆมาบอกรัก ใครจะเชื่อได้ล่ะคะ คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคิดว่าผมเกลียดคุณให้ตายเหอะผมทำอะไรลงไปลินลาผมขอโทษผมแค่ไม่อยากให้ตัวเองเจ็บปวดแค่ต้องแย่งคุณมาจากแม็กผมก็รู้สึกผิดจะแย่อยู่แล้วแต่ผมยอมเสียคุณไปไม่ได้ที่รักไม่สนว่าแม็กคิดยังไงตอนที่เราจับฉลากกันเพื่อแย่งคุณแม็กเขาดวงไม่ดีเองแต่สำหรับผมถ้าเปลี่ยนเป็นผมคืนนั้น ผมแน่ใจได้ว่าผมคงระเบิดห้องอาหารของแม่ทิ้งแน่ๆคงทนไม่ได้ ลินลาเหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเธอถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่สีหน้าเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนี่คุณจะทำไงต่อคะ ไม่นี่ไม่ต้องทำอะไรผมมาพักผ่อนนะลินลา แล้วพึ่งล่ะคะจะปล่อยให้เอกทำร้ายเธอไม่ได้นะ เรื่องนี้แม็กจัดการได้เขาได้โรแลนด์กับยายแม็กกี้นั่นก็มากพอแล้วเอกคงไม่กล้า แล้วฮีจินเมียเขาล่ะลูกอีกตั้งสองคนนะ ได้ยินว่ากลับไปเกาหลีแล้วอาจคงเป็นเพราะความทรงจำของเอกกลับคืนมาละมั้งทำให้ฮีจินต้องหอบลูกหนีอีกครั้ง ช่างเถอะเราลืมเรื่องนี้ปล่อยให้โรแลนด์กับแม็กจัดการผมจะให้คุณพักผ่อนเยอะๆกลับไปนี่เราไปหาหมอกันนะลินลาผมคิดว่าคุณอาจจะท้องหญิงสาวรับคำอย่างว่าง่ายก่อนจะทิ้งตัวลงนอนหนุนตักเขาอีกครั้งพงศธรยิ้มอย่างมีความสุข รอยยิ้มบนปากอยากได้รูปนั้นมันสดใสเสียจนเขาเองก็ไม่รู้ตัว มีแค่สายตาของคนขับรถเท่านั้นที่ทอดสายตามองมาด้วยความยินดี นอนเถอะเดี๋ยวถึงรีสอร์ทพี่กันของคุณผมจะปลุกเขาบอกเธอเสียงอ่อนโยนรถแล่นขึ้นสู่ภูเขาสูงที่ทอดไกลอยู่นั่นเขาปล่อยลมหายใจระบายออกมาแผ่วเบามันราวกับเขาได้ปลดปล่อยความทุกข์ในใจที่ซุกอยู่ในใจหลายปีให้มันหลุดหายไปจากความรู้สึกทุกอย่างลินลารักเขาเธอรักเขามาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆสิ่งที่พลิมาบอกเขาก่อนนี้มันเป็นเรื่องจริงทุกอย่างไม่ได้แค่ล้อเล่น รีสอร์ทของอติกันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในเชิงเขาที่ค่อนข้างเงียบสงบหากแต่มีการปรับแต่งสถานที่ทำให้เข้ากับธรรมชาติของหมู่แมกไม้อย่างกลมกลืนดูร่มรื่นไม่ได้หรูหราแต่อย่างใด แต่ก็ดูดีและดูจากระยะห่างของบ้านพักแต่ละหลังแล้วพงศธรก็คิดว่ามันไม่เลวนักมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง ตอนที่เข้าไปถึงนั้นชายหนุ่มบุตรชายอดีตนายพลผู้นี้เข้ามาต้อนรับเขากับภรรยาด้วยท่าทางยินดีมากทีเดียว แล้วนี่คุณแม่กับคุณพ่อของคุณล่ะครับคุณกัน ท่านพักอยู่ด้านล่างโน้นครับแม่ผมไม่ชอบน้ำตกท่านเกลียดทาก อ๋อมีทากด้วยเหรอคะพี่กันลินก็ไม่ชอบทากนะคะ พี่มียาพ่นและให้พนักงานจัดการพ่นยาเป็นระยะยาที่พ่นก็ทำจากพืชสมุนไพรพื้นบ้านไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์มันแค่ไล่พวกทากให้ไปไกลๆจากบ้านพักเท่านั้นเอง ไม่เห็นต้องกลัวเลยลินตัวโตกว่ามันตั้งเยอะน่ะ อติกันว่าพลางยิ้มขำเดินนำแขกรับเชิญมาถึงบ้านพักหลังหนึ่งที่ดูอยู่ในทำเลที่ดูดีกว่าทุกหลังในบริเวณใกล้เคียงนี้เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆมีแค่ห้องพักห้องน้ำและระเบียงยื่นไปด้านข้างซึ่งมีลำธารเล็กๆไหลผ่านได้ยินเสียงน้ำไหลรินตลอดเวลาหากไม่ได้รบกวนหรือเสียงดังจนรู้สึกรำคาญได้ มีลำธารด้วยน่ารักจังค่ะพี่กันถามหน่อยเถอะนะนี่ไม่ได้อยู่ในเขตป่าสงวนแน่หรอคะที่เป็นแบบนี้ เปล่าเสียหน่อยที่ตรงนี้ปีใบกรรมสิทธิ์นะลินพี่ทำทุกอย่างถูกต้อง ถ้าข้ามไปอีกฝั่งนั้นแล้วก็เผลอๆอาจจะมีเสือมีช้างมาโชว์ตัวให้ดูก็ได้นะ อย่าเผลอข้ามลำธารฝั่งโน้นไปละคุณพงศธรดูแลลินให้ดีๆด้วยนะครับอย่าให้สนจนในเรื่องล่ะ ชายหนุ่มเจ้าของรีสอร์ทยิ้มพลางเอ่ยสีหน้าจริงจังไม่น้อยทำให้วิลินลาถึงกับขมวดคิ้ว เชิญพักผ่อนตามสบายนะลินไว้มื้อเที่ยงเจอกันที่ส่วนห้องอาหารพี่มีเมนูอาหารป่าหลายอย่างเลยนะอยากทานเนื้องูไหมล่ะ เอ้ยใครจะกล้าล่ะคะลินขอแค่ไข่เจียวก็พอแล้วค่ะให้ตายสิพี่กันอย่าให้ลินเห็นเชียวนะคะอาหารแบบนั้นมันกินได้ที่ไหนกันล่ะ อติกันหัวเราะเบาๆก่อนผละไปพงศธรมองสีหน้ากังวลของภรรยาอย่างสงสัย แค่คิดก็อยากจะอ้วกแล้วอุ๊ยให้ตายหญิงสาวทำหน้าผะอืดผะอมก่อนจะพุ่งตัวไปห้องน้ำในนาทีต่อมา ชายหนุ่มสั่งให้คนขับรถวางกระเป๋าสัมภาระกับระเบียงก่อนจะสาวเท้าตามภรรยาไปติดๆเขาลูบหลังให้เธอพลางหยิบขวดน้ำเปล่าที่หยิบติดมาส่งให้ ต้องแพ้ท้องแน่ๆเลยผมคิดว่านี้นะลิน อ่ะ เหมือนคุณจะหวังมากไปอีกแล้วนะคะฉันคลื่นไส้กับเมนูที่พี่กันว่าต่างหากให้ตายเหอะเขาไม่น่าพูดเลยฉันแค่นึกก็ขนลุกขนชันคืนมีเมนูแบบนั้นจริงๆฉันจะแจ้งกรมอนุรักษ์สัตว์ป่ามาจับเขาเลยดูสิฮะพงศธรหัวเราะเบาๆเห็นหญิงสาวน้ำตาเล็ดไปหมดเพราะอาการเหมือนคนแพ้ท้องนั้นแต่วิลิลาก็ยังขุ่นใจไม่หายเธอเดินตามแรงฉุดของเขามาที่เตียงนอนล้มตัวลงนอนหลับตาเขาดึงม่านเปิดสำรวจภายในห้องพักแห่งนี้อย่างพอใจไม่น้อยมันเรียบสะอาดอีกทั้งยังยกสูงจากพื้นไม่มากนักมองไปเห็นลำธารนั่นก็รู้สึกเย็นสบายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผมจะเอาผลไม้มาให้ทานกรองท้องเขาบอกเธอก่อนจะเดินกลับไปที่ระเบียงจัดการกับสัมภาระที่สั่งให้แม่บ้านเตรียมไว้สำหรับภรรยานั่นอาหารผลไม้เมนูพิเศษที่เขาสั่งนั้นบรรจุอยู่ในกล่องสุญญากาศอย่างดีแพ็คแช่อยู่ในกล่องแช่แข็งที่มีน้ำแข็งบรรจุอยู่ในนั้นอายุงานมันคงได้มากกว่าสองวันแน่นอน เขาดึงกล่องผลไม้มาส่งให้หญิงสาวหลังจากจัดมันกลับเข้าที่ปิดฝากล่องแช่แข็งไว้แน่นอย่างดีแล้ว มีมะม่วงด้วย อ้าดีจังค่ะทำไมคุณเป็นคนรอบคอบขนาดนี้คะ เขาแค่ยิ้มให้เธออย่างพอใจ ผมรักคุณ จู่ๆเขาก็พูดออกไปอย่างนั้นอีกครั้ง มันเรียกสองแก้มของเธอนั้นมีสีแดงเรื่อขึ้นทันที บ่นอุบอิบเสียงเบาด้วยท่าทีเขินอายว่า ฉันรู้แล้วค่ะ แต่ผมอยากบอกทุกวัน ไม่รู้ทำไมผมปล่อยเวลาผ่านไปตั้งหลายปี โดยไม่พยายามทำอะไรเลย ผมมัวแต่เจ็บปวดกับหัวใจรักร้ายของตัวเอง มันเสียเวลาชะมัด ไม่งั้นผมคงแต่งงานกับคุณตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัย ป่านนี้เราคงมีลูกกันหลายคนแล้ว เขาทิ้งตัวลงนอนข้างๆ กอดเอวบางนั้นไว้ วิลินลาเอนตัวกับหัวเตียง กัดมะม่วงสดที่เขาส่งให้ พลางมองตาคู่คมได้ครู่เดียว แก้มเธอก็แดงเรื่อจนกล่ำไปทั้งใบหน้า ผมดีใจที่คุณรักผม ผมเคยอิจฉาแม็กและคิดว่าคุณกับแม็กมีอะไรกันด้วย มันแย่มาก เคยคิดไปถึงว่าคุณอาจชอบเควินก็ได้ หรือไม่ก็มาร์ค ผมทั้งอิจฉาทั้งริษยา เขามองเสี้ยวหน้าที่หันหนีจากการสบตานั้นอย่างพอใจ เมื่อบอกเล่าถึงความรู้สึกของตนเองออกมาเบาๆ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณไปสนิทกับริกตอนไหน เขาเรียนอยู่ที่เดียวกันกับฉัน เป็นรุ่นพี่ที่เก่งมาก เคยเล่าแล้วนี่คะ นั่นสิ เขารักคุณและเกลียดพวกแกลน ที่จริงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเอกเลย ริกใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อกำจัดผม เอกแค่อยากได้คุณกลับคืน โดยที่ไม่รู้ว่าริกก็ต้องการคุณเหมือนกัน เขาจะได้ฉันกลับคืนได้ยังไงคะค่ะ ในเมื่อระหว่างฉันกับเขาไม่ได้มีอะไรกันที่พอจะเรียกว่าเป็นแฟนได้เลยด้วยซ้ำ เกลียดเขาจะแย่ ฮะ เอาล่ะเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่า มันทำให้ฉันเครียดนะคะ ว่าแต่คุณแน่ใจนะว่าแม็กจะช่วยน้ำผึ้งได้แน่ แล้วหมอนั่นมันจับผึ้งไว้ที่ไหนคะ ผมให้เบอร์มือถือของผึ้งไปแล้ว โรแลนด์คงหาตัวเธอได้ไม่ยาก ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นบ้านเก่าของเขาที่กำลังซ่อมแซมนั่น ที่นั่นมันมีห้องใต้ดินมีระบบไฟฟ้า มีอะไรหลายอย่างที่ยังคงใช้การได้ ผมถูกเอกขังไว้ในห้องที่ทำจากเหล็กนั่นหลายชั่วโมงทีเดียว วิลินลาหันมองเขาพลางเบิกตากว้างอย่างตกใจ อะไรนะคะ คุณถูกขังเมื่อไหร่ นานแล้ว หญิงสาวเอาแต่มองเขาด้วยสายตาแห่งความห่วงใย นั่นทำให้พงศธรต้องกอดเธอ ไม่มีใครทำอะไรผมได้ลินลา อย่างที่คุณรู้ ผมไม่ใช่คนปกติ ขนาดริกเตรียมการมาอย่างดีเขายังพลาด ผมไม่ได้อยากดูถูกเอกหรือประมาทเขาหรอกนะ แต่ไม่อยากเขาเสียเวลาชีวิตแบบนี้ เขาควรเอาเวลาที่เหลือไปดูแลลูกๆกับครอบครัวของเขา วิลินลาได้แต่กอดตอบเขาฟังเขาเล่าอย่างตั้งใจ ผมยังรักเขาอยู่ในฐานะเพื่อนเราคนหนึ่ง แม้ว่าเราจะขัดใจกันเรื่องคุณ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เขาควรจะเอาชีวิตคนอื่นมาต่อรองแบบนี้ อย่างน้อยพึ่งก็เคยเป็นเมียคนหนึ่งของเขา เอกไม่ควรทำร้ายเธอ แล้วคุณแน่ใจได้ไงคะว่าเพิ่งจะปลอดภัยแน่ ผมไม่รู้แต่เชื่อใจโรแลนด์หมอนั่นมันเก่ง แล้ว พักผ่อนเถอะลินผมอยากให้ลูกๆของเราได้พักผ่อนและเติบโตแข็งแรง ทำไมแน่ใจว่าฉันจะท้องล่ะคะ ก็คุณไม่เคยเป็นแบบนี้เผื่อว่าเรามีโชคแล้วที่เด็กๆพร้อมมาอยู่ร่วมเป็นครอบครัวของเรา เขารั้งให้เธอนอนลงลมเย็นๆพัดมาในบริเวณห้องนี้เพราะหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ทุกด้านนั้นทำให้หลับลงได้อย่างง่ายดายที่สุด วิลินลาวางโทรศัพท์ลงด้วยสีหน้ากังวลเล็กน้อย มีอะไรแต้วโทรมาทำไมกัน เขาถูกยิงยายแต้วร้องไห้พูดอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่างตอนนี้ปลอดภัยแล้วทำไมมีแต่เรื่องแบบนี้คะ อ้าวไหนบอกว่าเขาจะไปมิลาน ก็นั่นสิคะเพิ่งกลับจากนิวยอร์กจะพายายแต้วไปพักผ่อนที่ภูเก็ตไม่รู้ทำอีท่าไหนมีเรื่องกับพวกนักเลงเข้าโดน เออโดนยิงอะค่ะ ดีนะไม่ถูกจุดสำคัญฉันละกลุ้มจริงๆทำไมเต้มีศัตรูเยอะแบบนี้คราวก่อนก็ได้ยินว่าถูกไล่ยิงแย่จริงๆเขาได้แต่นิ่งฟังภรรยาบ่นอยู่หลายประโยคก่อนที่เขาจะดึงแขนเธอให้ออกจากห้องพักได้ ทานมื้อเที่ยงเสร็จคุณอยากทำอะไร ฉันอยากนอนต่อค่ะมันง่วงฉันรู้สึกว่านอนแล้วฉันอารมณ์ดีขึ้น ผมตามใจคุณอยู่แล้วนี่นาผมมีหนังสือติดมาอ่านคงไม่น่าเบื่อเท่าไหร่ อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเพิ่งปลอดภัย เขาเหลือบตามองเธอแวบหนึ่งก่อนจะตอบมาว่าแม็กเพิ่งส่งข้อความมาตอนที่คุณหลับมันเพิ่งปลอดภัยดีแต่ วิลิลาอุทานออกมาเบาๆ แล้วไงต่อแม็กฆ่าเอกพงศ์หรือเปล่าคะ เปล่าเอกมีปัญหานิดหน่อยเขาคลั่งจนดูท่าจะกลับมาเป็นปกติยากแล้วตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลเขากินยาที่ได้มาจากริก ไหนว่าเป็นยาพิษไงคะ สีหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันเป็นยาพิษสำหรับคนตระกูลแกลนเท่านั้นแต่สำหรับเอกมันเป็นไปได้แค่ยาทำลายระบบเส้นประสาท มันทำให้เขาหลอนไปหมดคราวนี้เขาเลยหลุดเรื่องความลับทุกอย่างที่เขามีให้ทุกคนได้รู้เขาแฉผมกับคนในตระกูลแกลนให้คนอื่นฟัง รวมทั้งพวกนักข่าวตำรวจที่เขาร่วมพากันพาตัวพึ่งออกมาจากบ้านเก่าของเขานั่น แย่หน่อยไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้ยายแม็กกี้ก็ซ้อมเขาแทบสลบคาตีนแย่จริงๆแม็กปล่อยให้ยายนั่นทำตามใจตัวเองได้ยังไงผมอุตส่าห์ขอร้องไว้แล้ว เขาเล่าจบก็เห็นเธอถอนหายใจยาวออกมา ก็ยังดีที่เพิ่งปลอดภัยและเอกก็ยังไม่ตายดิฉันไม่อยากเห็นแม็กหรือใครๆกลายเป็นฆาตกรนะคะเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆแต่นี่เรื่องใหญ่สำหรับผมเลยนะลินลาผมจะปล่อยให้ใครมาแย่งคุณไปจากผมไม่ได้ พงศธรสวนด้วยน้ำคำจริงจังแววตาก็ดูวับวาวจนหญิงสาวกอดเอวหนาๆของเขาไว้แน่น ฉันไม่ได้คิดไปจากคุณซะหน่อยนี่แต่อย่าให้ยายออนอินนั้นมาใกล้คุณให้มากนักล่ะฉันไม่ค่อยชอบ เขาอดจะยิ้มพอใจไม่ได้กับประโยคนี้ลินลานั้นพูดไปก็หลบตาไปด้วยแม้ว่าจะทำน้ำเสียงห้วนออกมาก็ตามที ผมรู้แต่ออนอินเป็นหุ้นส่วนของพริสันนะเธอเป็นหุ้นส่วนที่ดีมาก แน่ละค่ะตอนนี้ก็กำลังอยากเป็นมากกว่าหุ้นส่วนก็ได้อย่าให้ฉันรู้เชียวว่าคิดจะปีนเกลียวฉันไม่ปล่อยไว้แน่ๆพงศธรได้แต่หัวเราะเบาๆกับท่าทีนั้นของเธอพาหญิงสาวมานั่งทานมื้อเที่ยงที่สวนอาหารที่ติดกับบริเวณสวนต้อนรับของรีสอร์ทนั่นตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมงเศษๆเหมือนว่ารีสอร์ทแห่งนี้มันกลายเป็นป่าช้าไปแล้วมันเงียบกริบเลยทีเดียว นี่พวกแขกที่เข้ามาพักในรีสอร์ทแห่งนี้หายไปไหนหมดเขากวาดสายตามองรอบบริเวณด้วยความสงสัย แล้วพนักงานต้อนรับ สามสี่ คนนั่นล่ะ พงศธรคิดพลางกระชับไหล่บางของหญิงสาวอย่างลืมตัวเขาเผลอหยุดฝีเท้าจนหญิงสาวเงยหน้าสบตาด้วยความไม่เข้าใจมีอะไรล่ะคะ มันเงียบผิดปกติทำไมไม่มีคนเลยล่ะ วิลินลานิ้วหน้าและกวาดสายตามองรอบๆก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาคงนอนหลับละมั้งเมื่อเช้าเห็นมากันตั้ง ยี่สิบสามสิบ คน แล้วนี่พนักงานต้อนรับก็หายไปด้วย พงศธรหลีตามองบริเวณสวนอาหารก่อนจะหยุดตรงบริเวณด้านในของร้าน ที่นั่นมีใครบางคนกำลังนอนหมดสติอยู่กับพื้น พี่กันหญิงสาวอุทานออกมาด้วยเสียงอันตกใจทำท่าจะพุ่งไปยังคนที่นอนหมดสติอยู่นั่นแต่พงศธรกระชับข้อมือเธอไว้แน่นค่ะ เขาส่ายหน้าไปมาไม่ให้เธอพูดอะไรทั้งนั้นก้าวเท้าไปยังส่วนห้องอาหารแห่งนี้ก่อนจะเห็นว่าอติกันนั้นนอนสลบอยู่กับพื้นไม้ในสภาพที่ราวกับถูกซ้อมใบหน้าช้ำบวมและปากแตกมีเลือดเกลอะกลังอยู่ คุณกันเขาดึงร่างหนาให้เงยหน้าขึ้นขณะที่วิลินลาทำท่าราวขวัญเสียไปแล้ว พี่กันเกิดอะไรขึ้นคะแล้วนี่ทุกคนหายไปไหนหมด ชายหนุ่มที่เป็นคนเจ็บพยายามจะปลือตามองเขาทว่าเหมือนไม่มีแรงเหลืออยู่เลยเสียงของเขาแตกพร่าขณะที่พงศธรยกร่างของเขาขึ้นมานั่งกับเก้าอี้ มีคนปล้นรีสอร์ทเราพวกมันต้อนคนไปที่หน้าผาคนแปลกหน้าไม่รู้ใครผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคุณลุงบุญคนขับรถของคุณก็โดนต้อนไปด้วยอติกันบอกเล่าพลางสบตาเขาด้วยสีหน้าเครียดไปหมดแล้วดวงหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มที่เคยหมายปองวิลิลานั้นกำลังบวมช้ำจนน่ากลัวหัวของเขาดูเหมือนจะแตกคล้ายถูกกระแทกด้วยด้ามปืน มีพ่อแม่ผมอยู่ด้วยไม่รู้พวกมันต้องการอะไรกันแน่ผมถูกมันซัดไปหลายหมัดได้ยินมันสั่งว่าให้คุณรีบตามไปก่อนที่มันจะฆ่าคนให้ตาย มีพ่อแม่ผมอยู่ในนั้นด้วยสารเลวจริงผมจะรีบแจ้งตำรวจแต่กว่าตำรวจจะมาถึงไม่แน่ว่า ค่ะ มันมากันกี่คน ผมจำไม่ได้ รู้แค่มาเยอะ น่าจะมากกว่าสิบ มันไม่ได้คลุมหน้าตาด้วยซ้ำ พวกมันเหมือนพวกทหารรับจ้าง เหมือนพวกอเมริกัน คนต่างชาติล่ะคะ ใช่ พวกมันมีอาวุธสงครามที่แบบพวกนักเลงหรือมือปืนในบ้านเราไม่มี อาวุธมันทันสมัยเกินไป ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร รู้แค่ว่ามันรู้จักคุณ คุณพงศธร หรืออาจเป็นศัตรูของคนตระกูลแกลน เสียงเล่าของอติกันนั้นเริ่มร้อนรนขึ้นเมื่อมองหน้าเขา มันพูดอะไรกับคุณบ้าง มีใครเอ่ยชื่ออะไรอีกบ้าง คนหนึ่งท่าทางเป็นหัวหน้าชื่อริก ริกแกนสัน คุณรู้จักเขาหรือเปล่า พงศธรถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินประโยคนี้ ริกตายไปแล้ว หญิงสาวอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงอันสั่น มองตาเขาในตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันชื่อริก ผมได้ยินอย่างนั้น และมันต้องการเจอคุณ ช่วยพวกเขาด้วยคุณพงศธร ได้โปรดช่วยเขาด้วย หน้าผานั่นไปทางไหน ค่ะไม่นะคะ ผมจะไป ริกทำแบบนี้ไม่ได้ เขาแค่ต้องการผม แต่ว่าผมจะพาไป เราต้องรีบแล้ว ก่อนที่คนพวกนั้นจะตาย อติการผุดลุกด้วยท่าทางลำบากไม่น้อย เมื่อเห็นชัดว่าร่างสูงสูงนั้นเซไปไม่เป็นท่า พงศธรช่วยประคองไว้ ลินลา ฉันจะไปด้วยค่ะค่ะ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะลิน พวกมันอาจจะไปกับผม ผมไม่มีทางให้คุณต้องห่างผมอีกแล้วลินลา อติการมองหน้าชายหนุ่มอย่างไม่เข้าใจนัก เมื่อเห็นชายหนุ่มกระชับฝ่ามือเล็กของหญิงสาวไว้แน่นทีเดียว เราไปกันค่ะพี่กัน อติการกัดฟันเดินนำทางไปท่ามกลางความเงียบของเวลายามบ่ายของวันนี้ ปล่อยให้พงศธรกับวิลินลาเดินตามไปโดยปราศจากการสนทนาใดๆ